สวัสดีครับ คนนกปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะไปที่หนองบ่มครับผม วันนี้จะไปกับกลุ่ม คนข้างไบค์ครับ จะตามกลุ่มคนข้างไบค์ไป ถ้าชอบวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกด กระดิ่งไว้ โอเคครับ ไปกันครับ คนมาปั่น Channel ครับ ไปครับผม
สวัสดีครับ คนมาปั่น Channel นะครับ วันนี้ เริ่มต้นที่ บ้านแขว ครับ จุดเริ่มต้นที่บ้านแขววันนี้ สี่แยกบ้านแขวหน้าวัดนะ อนามัย ตรงนี้วัดครับ โอเคครับ นี้นัดไว้ว่าจะไปที่เวสป้าอีกครั้ง เพราะ เคยนำกลุ่มไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ เราปั่นไปไกลเจ็ด ไปสามสิบห้ากิโล เพื่อจะแค่ไปนั่งพักผ่อนกินกาแฟ การบริการไม่ค่อยดีครับครั้งที่แล้วไปอีกครั้งหนึ่งจะเอากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งไป แต่ไม่รู้ว่าการบริการจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า ครับ โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและที่สำคัญกดติดตามนะครับ เราจะไปด้วยกันครับผม ไปครับ
ตอนนี้เราออกจากท่ากวางนะครับจะไปริมปิง ปั่นไปเรื่อยๆตรงนี้ยังไม่สว่าง เราไปปั่นไปริมปิงนะครับ ไปครับตามกลุ่มไปยาวๆ ไปยาวๆครับตามไปยาวๆ อันนี้เราจะไปชิมกาแฟสดที่ เวสป้าดูอีกครั้งครับ ว่าการบริการจะเปลี่ยนแปลงไปไหมยังไง หรือ โอเคครับไม่พูด โอเคครับไปกันวันนี้ถือไปเที่ยวอีกครั้ง ครับตามกันไปวันนี้ไปกับ ทีม คนข้างใบครับวันนี้ยังออกกับคนข้างใบอยู่อีกวันนึง นะครับ อันนี้เราเข้าประตูป่านะครับ เราจะเข้าในเมืองลัดไป เส้นทางลัดนะ ครับวันนี้เราไปกันสามคนครับคนข้างใบออกมาสองเสือ ครับ ไปประตูป่าครับ ไปตรงกลางประตูป่ากัน เราน่าจะตรงเข้าในตัวเมืองครับไปตัวเมืองลำพูน ไปดูกันอีกทีครับ ตอนนี้เราผ่านกาดเช้าประตูป่านะครับ กาดเช้าประตูป่า ตีห้า โอเคไปครับตรงไปยาวๆหน่อย ตอนนี้เราเข้าในเมืองลำพูนครับ เข้าในเขตเมืองลำพูนแล้ว บรรยากาศก็เงียบเหมือนกันนะ ช่วงตีห้าเงียบมาก โอเค นี้เราเข้าเวียงยองครับเราเส้นใหม่ ไปครับ เปิดเส้นใหม่ครับวันนี้ มาเส้นพะเยิน เข้าเวียงยองพะเยิน อ๋อ ไปครับไป โผเส้น โผเส้นโผเส้น ตัวนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นเส้นรอบนอก เหมือนทางเส้นรอบนอก ไปดอยติครับ ไปดอยติได้ โอเคครับ ไปครับอย่าไปอย่าไปอย่าไป ผ่านสถานีดับเพลิงครับ ลำพูน ตรงนี้น่าจะเป็นที่ว่าการ ที่ว่าการจริงครับ ที่ว่าการจังหวัด ผ่านหน้าที่ว่าการจังหวัด อ๋อ โอเคครับ อ๋อน่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับตรงนี้ เป็นศูนย์ราชการของ ลำพูน โอเคครับ เป็นโรงพยาบาลเป็นอนามัยเป็นสถานีตำรวจเป็นศูนย์ราชการ อืมโอเคครับ ลงไป อ่ะโอเคครับ เจอถนนใหญ่ละ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนน ตอยตีอำเภอเมืองนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาจะไปที่ ตัวเมือง เลี้ยวซ้ายเราจะไปดอยติครับ โอเค จำได้จำเส้นทางได้ละ ไปครับ อย่าไปอย่าไปครับอย่าไป นะครับเราตอนนี้เรามาถึง แยกสามแยกครับ สามแยกที่จะไปป่าซางได้ครับตรงไปบ้านดอยตินะครับตรงไปไปดอยติเราจะเลี้ยวป่าซาง ครับเส้นเดิมครับ ไปครับหลังบ้าง อ๋อตรงนี้สามแยกป่าสักดอยติ อ๋อ ครับ สามแยกป่าสักดอยติ เลี้ยวขวาป่าสางยูเทิร์นลำพูน โอเคครับรอไฟเขียวแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เราออกจากป่าสักดอยตินะครับ ครับ โอเคครับตามหัวลากแป๊บ เราออกสามแยกป่าสักดอยตินะครับเราจะไปที่ บ้านสันป่าสัก น่าจะเป็นเครือสหพัฒน์นะครับ ถ้าตรงไปจะเป็นเครือสหพัฒน์ ที่ซ้ายมือแต่เราไม่ไปถึงครับ เราจะไปถึงแค่สี่แยก สันป่าสัก ไปครับยาวไปยาวไปยาวไป เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย ครับ โอเคตรงไปไฟเขียวแล้ว อันนี้เราแยกเลี้ยวซ้ายเข้าไปสันป่าสักครับ หัวล่างให้สัญญาณมือแล้วไปครับยาวไป ทางเส้นนี้ก็สว่างครับแสงสว่างตลอดทางเหมือนกันสวยงาม อันนี้ มีหัวลากตอกเสือ จากคนข้างใบครับ ไปครับ ยิงยาวๆขึ้นเขาครับวันนี้ไปครับยาวๆ โอเคครับตอนนี้จะเป็นเส้นสันประสักหนองลมครับ ทางเส้นนี้ สว่างครับ นักปั่นชอบครับเส้นนี้ ปั่นยาวๆไปบ้านบูชาบ้าน หนองลมครับหรือจะเข้าตัวเมืองก็ได้ หรือจะไปชิมกาแฟ ก็ได้ครับหรือจะ ออกจากหนองลมยิงยาวไป ที่ บ้านโฮ่งก็ได้ครับ หรือจะไปป่าซางก็ได้ หรือจะไป แม่ทาก็ได้ เส้นนี้นักปั่นชอบนะ ระยะทางไกลๆ ไปครับไป ครับ อันนี้เราจะไปเส้น หนองลม ไปหนองลมกัน ด้านหน้าก็มีเพื่อนปั่นจักรยานอยู่นะครับเพื่อนนักปั่นปั่นอยู่ นะครับ เจอกันครับ ตรงนี้ ท้องฟ้ายังมืดอยู่ครับ ต้องอาศัยแสงไฟตามถนนนะครับ ปั่นจักรยาน เขาเรียกว่าคนบ้าปั่นคนข้างปั่น เนี่ยครับ ไปครับคนชอบปั่นคนออกกำลังกายครับออกมา วิ่งกันปั่นกัน สนุกสนานครับเส้นนี้ ไปครับ ตามไปตามไปตามไป ไปไหนครับ
ไปครับครับ
ครับผม โอเคครับยาวๆยาวๆครับ ตอนนี้เราลงออกลงจากเนินหนองหล่มนะครับ เราจะไปที่แม่ทากันเลย เราจะไม่แวะร้านกาแฟ ครับ ช่วงนี้ เช้ายังมืดอยู่ครับ ถ่ายทำอะไรไม่ได้เลย ครับ มืดมาก ไปครับมาละมาแล้ว ช่วงนี้อาศัย ไฟ จากรถนะครับ มืดมาก โอเคครับเจอกันข้างหน้าครับ ไปอ่ะไป โอเคครับเราออกจากหนองหลุมมาหนองหล่มแล้วครับ มาถึงแยกหนองหล่มแล้ว หนองหลุมจะอยู่อำเภอเมืองครับ หนองหล่มจะอยู่ ตำบลศรีบัวบาน น่าจะใช่ นะครับ นะครับยาวไปยาวไปนะครับ บรรยากาศ ท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยครับ หกโมงกว่าแล้ว นะครับยาวไปยาวไป ทุกครั้งหกโมงนี่คือสว่างออกมาแล้วครับ อันนี้ยังไม่สว่างเลยยังไม่แจ่มตาออกมาเลยครับ ไปครับยาวไป เราขึ้นเนินหนองหลุมหนองหล่มนะครับ ไป ไปยาวไปครับยาวไป ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มแจ่มออกมาแล้ว ถ่ายทำวิดีโอได้แล้ว ตอนนี้เรา มาถึงสามแยกครับ ต้องดูอีกทีว่าสามแยกที่ไหนครับผม อากาศ ไม่แน่ใจว่าที่ไหนแล้ว โฮมฮักคอฟฟี่ นะครับถนนยังมืดๆอยู่ แต่ก็บรรยากาศสวยครับ เราจะออกจากเส้นเมทาไปที่ลำพูนนะครับหันเข้าลำพูน เส้นนี้จะไปทะลุที่เมียงจี้ครับ สี่แยกเมืองจี้ เดี๋ยวไปครับ บ้านหนองยางไข่หรืออะไรสักอย่างนะครับป้ายเมื่อกี้นี้นะครับเส้นนี้เราจะ ปั่นยาวๆไปครับ ตั้งกลุ่มไปเรื่อย ท้องฟ้าเริ่มแจ่มออกมาแล้วครับ เราออกมาจากหนองหลุมนะครับ เราไม่ไม่เข้าแม่ทาแต่เราจะเลี้ยวเข้าลำพูนอีกเส้นหนึ่ง ลำพูนอีกด้านหนึ่ง เราจะเข้าเส้นเมืองจี้ นะครับ ท้องฟ้าเริ่มแจ่มออกมาแล้ว ถ่ายทำเริ่มถ่ายทำได้แล้ว นะครับตามไปครับตามไป ทาทุ่งหลวงครับ ในเขตตำบลทาทุ่งหลวง นะครับยาว ตอนนี้เราเข้าเขต ตำบลทาทุ่งหลวงนะครับ เราจะยิงยาวเข้าไปเมืองจี้อำเภอเมือง นะครับ บ้านเหมืองลึก บ้านเหมืองลึก ตำบลทาทุ่งหลวง โอ้ตรงนี้จะเป็น ตลาดครับตลาดเล็กตำบลครับตลาดตำบล เมืองลึก ไอ้อะไรนะ อยู่ที่บ้านเมืองลึกครับ ทาทุ่งหลวง นะครับ ยาวไปยาวไป กิโลเมตรที่ยี่สิบท่าจักร อีกไม่ไกลครับแป๊บเดียว ครับตามไปตามไป ครับตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับ ท้องฟ้าสดใสแล้ว บรรยากาศสวยงามมากครับอากาศเย็นๆ ปั่นสนุกสนุกเส้นนี้ครับ ไปครับตามไปตามไป ถนนเส้น แม่ทาท่าจักรเข้าลำพูน ไปเอายาวๆเลย วันนี้ออกมาเช้า กาแฟยังไม่เปิด กินกาแฟบ้านใครบ้านมัน <laughs> ครับ เข้าบ้านทาทุ่งหลวงครับ เข้าเขตบ้านทาทุ่งหลวงแล้ว หัวลากเรายังลากยาวๆอยู่ นะครับ สวยครับวันนี้ ครับวัดสวยครับวัดสวย วัดทาทุ่งหลวงครับ สวยงาม นะครับยาวไปยาวไป นะครับไปครับยาวไป ครับ เรากลับมาถึงทาขุมเงินแล้วครับ เราย้อนกลับมาทาขุมเงินแล้ว นะครับยาวไปยาวไป ทาขุมเงินเมือง ทาขุมเงินเป็นเมืองที่เข้าป่าซางหรือเปล่าวันนี้ ไปครับไปกัน นะครับ เรื่อยๆยาวๆ ทาขุมเงิน โรงเรียนทาขุมเงินครับ นะครับ ความสดใสบรรยากาศสวยมากครับ ท้องฟ้าโปร่ง ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศสวยมาก นะครับ โอเคครับตอนนี้เราเข้า หมูเปิ้งครับ ซ้ายแล้วไปผาเงือบได้ เมื่อกี้ถ่ายรูปไม่ทัน รูปหมู หมูเปิงหมูอะไรสักอย่างเนี่ยครับ นะครับ เราจะยิงตรงไปที่ แยกเมืองจี้ครับ แต่ตอนนี้เราก็เข้าป่าห้าเมืองจี้เหมือนเดิม นะครับยาวๆ เราถึงแยก เมืองจี้แล้วครับ วันนี้หัวลากจะตรงไปเข้าป่าซางตามไปครับ ไปเลี้ยวเข้าป่าซางครับ ไปสปุงป่าซางครับ กลับเส้นเดิมเมื่อวานครับ ไปครับผมยาวๆ จะกลับถึงบ้านแล้วครับยังไม่เห็นชมหน้าหัวลากผมเลย เดี๋ยวหัวลากวันนี้ครับ
ตรงไปมันหรือว่าเลี้ยวขวา
<laughs> ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วครับ
เบียร์ตรงแล้วเลี้ยวขวาเบียร์ ไอ้ยา หายไปแล้วป่ะ
ยังครับยังตามอยู่ โอเค ไปครับอันนี้เราเข้ามาถึงแยกสปุงแล้วครับ <laughs>
เบียร์รถพอแล้วเลี้ยวขวาว่ะ
เลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวาพอแล้วว่ะ
ครับ หลังโล่งครับหลังโล่ง นะครับ ตอนนี้เรา เข้าแยกสปุงครับ รอไฟแดงนิดนึง เราจะเลี้ยวไปป่าซาง เหมือนเดิมครับ เราจะเข้าป่าซาง เลี้ยวปากล้อง เข้าริมปิงเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ไฟแดง โอเคครับตอนนี้เราถึงสะพานแม่กวงครับ เราจะเข้าปากลองแล้ว นะครับยาวไปยาวไป เราจะเข้าบ้านปากร้องไหมแล้ว ปากร้องแล้ว นะครับยาวไปยาวไป โอเคเราข้ามสะพานมานะครับ ข้ามสะพานศรีวิชัยมาแล้ว โอเคครับคลิปนี้จบเป็นแค่นี้นะครับวันนี้เรากลับมาที่ท่ากว้างแล้ว กลับบ้านแล้วครับข้ามสะพานศรีวิชัยมาแล้ว เข้าท่ากว้าง เดินทางกลับบ้านนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามด้วยนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน ครับผม วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายกลับบ้านครับ